กราบเรียนท่านนายอำเภอนะครับแล้ว ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยคณะได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยคณะสสส ครับ การด้วยผมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาด่านนะครับ ก็เรื่องขยะเป็นเรื่องที่ ทุกคน ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน ผมเองกับท่านนายกหรือหลายฝ่ายของอบต.สาด่านนะครับพยายามเรื่องนี้แต่ว่า มันเหมือนกับความฝันที่เราแก้ไม่ถึงสักทีครับจากปัญหาของตำบลสาด่านนะครับตอนนี้เรามีประชากรทั้งหมดประมาณ 6,000 กว่าคน นะครับ ประชากรที่เข้ามา ท่องเที่ยวผมนับจากสถิติที่ผมเก็บวันละ10 บาทจากท่าเรือไม่รวมรถ ที่มาตามแพนยนต์เหมือนท่านเมื่อวานที่ติดแพนะครับเพราะนักท่องเที่ยวกองหมดนั้นผมไม่นับผมนับจาก ท่าเรือเฟอร์รี่ที่ผมเก็บอยู่วันละ10 บาทก็วันละประมาณ 8,000 หรือถึง 8,000 ถึง 10,000 บาทก็ประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับถ้ารวมแล้วตกประมาณ 1,500 คนต่อวันนะครับ พอคนนั้นผมไม่เก็บเด็กนะครับถ้าเป็นครอบครัวเด็กผมไม่เก็บนะครับผมเฉลี่ยสุทธิประมาณไม่ต่ำกว่า 2,000 คนแน่นอนเลยต่อวันนะครับ อย่างหนึ่งที่ บวกเพิ่มอีกคือโรงแรมเมื่อมีการเพิ่มขึ้นโรงแรมนี้เราประมาณมี140 กว่าโรงในตำบลสาดา แล้วผู้เจ้าหน้าที่หรือคนที่เข้ามาทำงานโรงแรมเนี่ยเป็นคนเกาะกลางเกาะลันตาน้อย ถ้าผมสังเกตทุกเช้าประมาณ 6 โมงเช้านะครับแพกระยนต์ลำที่ท่านเคยผ่านมานะครับเต็มลำเลยครับเฉพาะพนักงานที่ตำบลอื่นที่เข้ามาทำงานในอำเภอในตำบลสาดา เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงพีคช่วงที่มาทำงานนะครับ แล้วการทำงานตรงนี้เป็นกะ เพราะ ไม่รวมถึงร้านอาหารประมาณ104ร้านที่ประกอบในตำบลสาด่าน ขออนุญาตผมให้ข้อมูลแค่ตำบลสาด่านเพราะผมดูแลตำบลสาด่านนะครับตรงนี้สิ่งที่อบต.ตระหนักตอนนี้คือว่าหนึ่งเราไม่มีที่ทิ้งขยะ โดยการระบบฝังกลบ มีพื้นที่มัน6 ไร่ผมใช้พื้นที่เผา1 ไร่เศษพร้อมกับแยกแต่ไม่ได้ผลครับ เป็นอนุสรณ์และเป็นอนุสาวรีย์หลายสมัยผมอยู่อบต.สาด่านนี่มัน10 กว่าปี นะครับ ก็เลยมาใช้ การปลูกจิตสำนึก ก็มันไม่เป็นผลในการของคำว่าคนไทยเรา มีนิสัยที่ช่วยกันทำคือช่วยกันทิ้ง เราต้องยอมรับว่าคนไทยเราช่วยกันจริงๆนะครับแต่ไม่ค่อยช่วยกันเก็บ ก็ตอนนี้ที่เราทำอยู่ตามนโยบายของจพื้นฐานคือปักหลุมขยะ เอาขยะเก่า ที่นั้นฝังกลบให้หมดผมได้อนุเคราะห์จากทีมงานท่านนายกคือที่ดินท่านนายกโดยไม่ต้องเช่านะครับเพราะเช่าไม่มีใครให้ที่ทิ้งขยะ ก็กลบไป ใช้ประมาณล้านกว่าบาท กลบไปหมด และพอกลบปุ๊บเดี๋ยวผมมีที่ดินอยู่ที่ต้องฝังที่ต้องทิ้งขยะอยู่วัน 5.2 ไร่ วันเดียวผมก็เต็มแล้วตอนนี้ก็เป็นปูนมันเป็นกองนะครับ ถ้าเขาบอกว่าให้กลบขยะกองหมดแล้วผมเอาบ่อที่ไหนไปทิ้งขยะใหม่ เจอปัญหา พอเจอปัญหาปั๊บในการร้องเรียนเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันไกลและท่านผอ.มาด้วยผอ.วิทยุ โทรหาผมทุกวันเลยให้ผมออกไม่มีคนร้องเรียนเรื่องขยะผมออกไปเลย ไม่รู้ทำไงนะครับ แต่สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยทำในบายหนึ่งก็พอการกบทุกในการพยายามรณรงค์หลายหน่วยงานไม่ว่าอสมเองทางอำเภอเองโดยท่านในอำเภอนะครับพยายาม เจอผมทุกครั้งพูดถึงขยะทุกครั้งเพราะท่านอยากให้การท่องเที่ยวมีรายได้หลักของตำบลสาด่านหรืออำเภอปะตา การเพื่อให้ขยะตรงนี้ให้เขามองว่า เราก็จะขยะได้เพื่อนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเยอะๆแต่สิ่งที่เรา เจอปัญหาก็ที่ผมฝากไปนะครับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หนึ่งนะครับพอฟังกบแล้วสองก็มามีคัดแยกจากต้นทางเลยการมันมีโรงเรียนผู้การต่างๆที่ร่วมมือกันช่วยคัดแยกขยะที่มี เขาเรียกว่าที่มีคุณค่าเอาไปขายโดยที่คณะทำผู้ว่าราชการจังหวัดก็พยายามทำ MOU ต่างๆที่มาร่วมต่างๆร่วมด้วยกันส่วนองค์การสถาบันองค์การบริหารส่วนตำบลสาด่านเองก็ ยึดนโยบายตรงนี้อยู่ นะครับและ อีกส่วนหนึ่งที่ผมก็เรียกผมว่าผมจะเรียกว่าไม่ใช่คัดแยกนะครับ ผมว่าผมให้ออกแอบเก็บขยะที่บ่อขยะเพื่อไปขาย คือว่าผมขยะผมไปกองที่ขยะพูนออกจากนี่แยกแล้วในส่วนที่โรงเรียนเขาแยกไปแล้วยังมีส่วนเหลือที่มีค่า ผมจะให้คนต่างประเทศนะครับแต่ไม่ใช่คนต่างประเทศที่มาเที่ยวเป็นคนแรงงานที่พวกที่เข้ามาทำงานแต่ก่อสร้างอะไรเนี้ยก็มีก็เหลือเขาขออนุญาตผมไปเก็บขยะขายที่นั้นประมาณ10 กว่าคนที่บอกขยะผมถามเขาว่าได้มาเท่าไหร่เขาบอกว่าเดือนละ20,000 10 กว่าคน200,000นะครับตอนนี้ผมแยกพยายามให้บางโลนี่ก็ร่วมกันแยกกันแล้วพวกกระป๋องพวกโค้กที่มีค่าอย่างนี้แต่ยังเหลืออยู่ที่กองขยะผมยังมีค่าอีกนะครับตอนนี้ นะครับส่วนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือว่าฝากนโยบายให้กับครูศูนย์เด็กเล็กทุกครั้งที่ผมประชุมประจำเดือนผมจะเรียกครูศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเข้ามาประชุม ผมบอกว่าในเด็กอายุประมาณ1 ถึง 5 ปีเนี่ยผมขอร้องให้ครูช่วยสร้างจิตสำนึกหาวิธีการต่างๆให้เด็กตรงนี้มีพฤติกรรมในการ รู้จักคำว่าขยะ มีคุณค่าได้รู้จักคำว่าช่วยกันเก็บขยะเพื่อปลูกฝัง ผมก็ไม่รู้ว่าจะคิดจะทำไงแล้วก็ใช้อาศัยนักจิตวิทยาที่บอกว่า1-5 ปีเนี่ยถ้าปลูกฝังจิตสำนึกตรงไหนได้มันจะติดไปเพื่ออนาคตข้างหน้าก็พยายามทุกอย่างที่จะช่วยเพราะว่าตรงนี้ ทุกองค์กรที่เข้ามาร่วม แต่ท่านครับ ทุกวันนี้ยิ่งทำเหมือนกับยิ่งมากเพราะอะไรครับ เพราะนักท่องเที่ยวเยอะ ตอนนี้ผมคิดว่า กฎอัยการศึกเนี้ยนักท่องเที่ยวมาเยอะพอเฉลี่ยตามที่ประชุมต่างๆตอนนี้กระบี่เอง มากกว่าปีที่แล้วอีก นะครับเพราะว่าจากความเจริญของ ต่างๆในการท่องเที่ยวเหล่านี้ลันตาเป็นเมืองเดียวที่ยังเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ นะครับทุกองค์กรไม่ว่าท่านนายอำเภอเองท่านกำนันหรือว่าท่านนายกเองก็ตระหนักถึงเนี่ยว่า เมื่อเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย ขยะเพิ่มขึ้นเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ตอนนี้ผมก็พยายามเมื่อวานก็ไปคุยกับ ทางสสจ สิ่งแวดล้อมจังหวัดภาค 15ก็ได้ขอโครงการโรงงานคัดแยกขยะ มาวัน29 ล้านแต่ว่าผมมองแล้วว่า เงินนั้นขอไม่ยากแต่ว่ามันเรื่องที่ว่ามันหลายขั้นตอน ในการของงบประมาณ มีขั้นตอนสมทบแต่ก็สมทบให้แต่หลายๆอย่างผมว่าแก้ปัญหาตรงนี้ก็นั่งคุยกันว่าจุดไหนที่เรายังอารมณ์รวยได้ในเรื่องของระเบียบ เพื่อจะมาแก้ไขปัญหาจริงจังนะครับน่าจะขอความอนุเคราะห์ เรื่องประชาพิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง มันหลายเรื่องที่ต้องคุยต้องทำกัน นะครับในเรื่องโครงการแต่ว่าตามนโยบายสจก็ต้องการให้ทำ โดยที่ท่านผู้ว่าคนใหม่เนี้ย โดยที่ท่านรองผู้ว่าท่านณรงค์ก็รับผิดชอบเรื่องนี้เขาพยายามผลักดันทุกอย่างเพื่อให้การท่องเที่ยวของกระบี่ของเกาะลันตาเนี่ยเป็นเมืองที่ปลอดขยะนะครับเป็นเมืองสวยน้ำใส ก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับท่าน ทุกท่านนะครับและทีมงาน นะครับและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหานี้ผมพอมองทางสว่างมองเห็นทางแล้วว่า จากความคิดผมดูสังเกตเมื่อวานที่ไปยนต์ที่เข้ามา เห็นนักเที่ยวผมโวยวายผมไม่กล้าลงเห็นท่านมาผมรู้ได้ว่าเห็นหนังสือครับผมจำได้ว่า วันนี้เราต้องเจอกันในเรื่องขยะ สิ่งที่ท่านมาเจอวันแรกผมขอโทษด้วยคือขยะทางสมองเครียด เพราะรถติด นะครับนี่สิ่งแรกตอนตาที่มีปัญหาแต่ท่านเปิดเองก็พยายามแก้ไขทุกจังหวัดเองก็พยายามแก้ไขครับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านมากครับและหวังว่าคุณได้ความแนะนำจากท่านนะครับ ครับขอสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับท่านนายก สุกิจพงศ์ท่านรองนายกนะครับสุกิจพงศ์วัดเจดีย์ จะเห็นได้ว่าทุกท่านที่ได้คุยผ่านพ้นไปนั้น ทุก